แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวนายอนุทินแถลงข่าวจับกุมยาเสพติด เจ็ดจุดหก ล้านเม็ด พร้อมชื่นชมเป็นการบูรณาการการทำงานที่ยอดเยี่ยมค่ะ โดยเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดแพร่ เพื่อให้กำลังใจข้าราชการและทุกฝ่าย พร้อมกับดูจุดที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดยาบ้าได้ประมาณ เจ็ดจุดหก ล้านเม็ด ที่พื้นที่ป่าบริเวณฌาปนสถานหมู่ที่ สี่ บ้านดอนชุม ตำบลแม่ยางร้อง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ เพื่อดูจุดที่ตรวจยึดและรับฟังการทำงานและบรรยายสรุปการตรวจยึดยาบ้า จากนั้นร่วมกับนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ อธิบดีกรมการปกครอง นายชุติเดชมีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ พันตำรวจเอกฐาปนพงษ์ชัยรังสี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ และผู้ที่เกี่ยวข้องแถลงข่าวการจับกุมยาบ้าล็อตใหญ่ เจ็ดจุดหก ล้านเม็ด ที่สถานีตำรวจภูธรร้องกวาง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ค่ะโดยนายอนุทินได้ชื่นชมการทำงานของทุกฝ่ายว่ามีการบูรณาการร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีการสูญเสียสรรพกำลัง และยังได้เห็นความร่วมมือระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐและฝ่ายปกครอง ที่สามารถร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอชื่นชมทุกฝ่ายในการตรวจยึดจับกุมยาบ้าในครั้งนี้ ซึ่งหากหลุดลอดไปจะนำไปจำหน่ายจะมีมูลค่าสูงถึง สามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งอยากฝากให้ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันอย่างแข็งแกร่งก็จะสามารถตรวจยึดและจับกุมยาเสพติดที่ลักลอบเข้าประเทศไทยได้อย่างแน่นอน และจะทำให้ลดการแพร่ระบาดของยาเสพติดได้ จึงขอชื่นชมทุกฝ่ายค่ะ ส่วนเรื่องของคดีนั้นตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพอจะทราบแล้วว่ายาเสพติดล็อตนี้เป็นของกลุ่มไหน และจะได้ทำการสืบสวนสอบสวนเพื่อสาวตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมกับยึดทรัพย์ต่อไปตามที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำนโยบายการปราบปรามยาเสพติดให้เป็นนโยบายเร่งรัด เพื่อขจัดให้สิ้นซากหมดจากประเทศไทยต่อไปค่ะ
รายงาน กับนายที่สภ.ร้องกวางผมก็โทรรายงานเบื้องต้นไปกับท่านนายอำเภอ ครับท่านนายอำเภอกับว่า
นี่ครับ ก็สอบถาม คนที่ตัดหญ้าแล้วคนที่ตัดหญ้าบอกว่าไม่ไม่เจอใครอยู่ที่นี่นอกจากคนตัดหญ้าครับเขาคาดว่าน่าจะมาจอดทิ้งไว้ในช่วงกลางคืนเพราะว่า ตอนเช้าของเมื่อวันก่อนเนี่ยเขามาตัดหญ้าที่นี่รอบนึงแล้วตรงบริเวณนี้แต่ว่าไม่มีรถจอดอยู่ครับพออีกวันหนึ่งเขาเข้ามาตอนเจ็ดโมงเช้าเขาเจอเขาก็เลยโทรหาทางกำนันครับแล้วทางสภ.ร้องกวางตรวจสอบเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้นพอเมื่อพบว่าข้างบนรถเนี่ยมี กระสอบปุ๋ยครับบรรจุด้วย ยาเสพติดครับซึ่งมีกลิ่นออกมาเนี่ยครับจำนวนมากอยู่ข้างในก็ได้ประสานนำเรียงไปอีกหนึ่งรอบ ครับมาเรียงครับครับสามสิบแปดกระสอบครับผมครับกระสอบละสองแสนสองแสนกว่าเมตรครับประมาณสองแสน
ปั๊บเดียวหรอปั๊บเดียวว่า
ก็กำลังขยายผลอยู่ครับ เดี๋ยว ก็จะเดินทางไป
ที่บ่งามนะ มันบ่แบ้
ภูธรจังหวัดแพร่นะครับรับผิดชอบงานยาเสพติดนะครับขออนุญาต สรุป ข้อมูลนะครับ การตรวจยึดพอสังเขปดังนี้นะครับนะครับ แปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งหนึ่งพะเยานะครับซึ่งมีลักษณะจริงคือแปดหนึ่งนะครับขีดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งพะเยานะครับ ไม่พบตัวผู้ขับขี่นะครับจะ ห่อหุ้มด้วยกระดาษมันนะครับสีเหลืองลักษณะคล้ายหีบห่อบรรจุยาบ้านะครับจึงรายงานผู้บังคับบัญชาครับจากการตรวจสอบตามขั้นตอนแล้วเนี่ยนะครับพบกระสอบสีดำนะครับจำนวนสามสิบประกอบกับข้อมูลในกล้องระบบอ่านแผ่นป้ายทะเบียนรถอัตโนมัติหรือว่า license plate นะครับเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม หกหก นะครับก่อนก่อนวันที่ตรวจพบ ของกลางเนี่ยนะครับเพราะว่ารถยนต์บรรทุกคันนี้ได้มีการเข้ามาในพื้นที่จังหวัดแพร่นะครับคาดว่าจะมาสำรวจเส้นทางนะครับก่อนทำงานจริงนะครับ ชุดสืบสวนประเมินจากข้อมูลสนับสนุนนะครับกลุ่มผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดนะครับอาจใช้เส้นทางลำเลียงจากพื้นที่ชายแดนภาคเหนือของประเทศนะครับผ่านจุดบริการประชาชน นะครับบ้านห้วยสิงห์อำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับอำเภอมุเชียงม่วนจังหวัดพะเยา ตำบลสะเอียบอำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับผ่านด่านตรวจยาเสพติดนางฟ้านะครับตำบลทุ่งน้าวอำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็มาจอดทิ้งไว้บริเวณป่าช้าดอนชุมตำบลแม่ยางร้องอำเภอร้องกวางนะครับจุดที่ตรวจพบ รถยนต์ดังกล่าวนะครับซึ่งของสภ.ร้องกวางนะครับประกอบกับในวันที่สิบหก นะครับวันเกิดเหตุในระหว่างภาคห้านะครับซึ่งมีการวิเคราะห์ว่ากลุ่มผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดเนี่ยจะใช้รถยนต์นำทางแล้วก็พบเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขอ เรียนให้ทุกท่านทราบว่าวันนี้ที่ผมและทางท่านอธิบดีกรมการปกครองเนี่ยได้ เดินทางมาที่จังหวัดแพร่เนี่ยก็เพื่อที่จะ ให้ ทุกท่านได้ทราบว่าการจับกุมนะครับยาบ้าถึง เจ็ดล้านหกแสนนะครับกว่าเม็ดเนี่ยนะครับต้องถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายที่ อุกอาจ แล้วก็ร้ายแรงนะครับ ในความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่ง มีนโยบายชัดเจนในการที่ประกาศเป็นศัตรูกับยาเสพติดทุกรูปแบบนะครับผู้มีอิทธิพลทุกรูปแบบ ครับก็ ถือว่าเป็น เหตุการณ์สำคัญที่จะต้อง มานะครับแล้วก็เพื่อมา ได้เพื่อได้มา ดูเหตุการณ์ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็มา ให้กำลังใจมาแสดงความชื่นชม การปฏิบัติหน้าที่ ที่ เต็มไปด้วยความ ทุ่มเทเสียสละความร่วมมือที่ดีนะครับ การจับกุม ยาบ้าในครั้งนี้ถึง เจ็ดล้านหกแสนเม็ดนะครับ ถือว่าเป็นเป็นการจับกุมที่ใหญ่ที่สุด เป็นลำดับที่สองของจังหวัดแพร่นะครับตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้ รายงานเบื้องต้นกับผม แต่ ในจำนวนเจ็ดล้านกว่าเม็ดเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นจำนวนที่ มีมูลค่าสูงมากแล้วก็เป็น เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ถ้าปล่อยให้ยาบ้าเจ็ดล้านกว่าเม็ด นะครับสามารถ ลักลอบเล็ดลอดเข้าไป ใน ผ่านจังหวัดทางภาคเหนือตอนบนไป จนถึงอาจจะถึงกรุงเทพมหานครได้เนี่ยก็ จะทำให้เกิด ความเสียหายต่อสังคมนะครับแล้วก็ เยาวชนนะครับตลอดจนผู้เสพอีกประมาณค่าไม่ได้ ใน ราคา ที่จะไปขายขายปลีกเนี่ยนะครับเขา ตีไว้ที่ประมาณสี่สิบบาทต่อเม็ดเพราะในเจ็ดล้านหกแสนเม็ดเนี่ยก็มีมูลค่า ประมาณสามร้อยกว่าล้านบาทนะครับซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงมากซึ่ง ตรงนี้ต้อง ต้อง ต้องเรียนว่า ผมต้องขอขอแสดงความชื่นชมนะครับ โดยเฉพาะยิ่งได้เห็นการทำงานร่วมกัน ตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ระหว่างฝ่าย ปกครอง ซึ่งก็นำโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับ และฝ่ายความมั่นคง ซึ่งประกอบไปด้วยตำรวจทหารนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือภาคประชาชน นะครับ การปราบปราม จับกุมนะครับทำให้เกิดอุปสรรคต่อการลำเลียงยาเสพติดนั้นเนี่ย ถ้าเราร่วมกัน อย่างเข้มแข็งเช่นนี้นะครับโอกาสที่จะ ทำให้ผู้ที่ เป็นนักเป็นเป็นผู้ค้ายาเสพติดนะผู้ที่ทำลายชาติเนี่ย จะประสบความสำเร็จก็ จะจะจะเป็นไปได้ยากยิ่ง นะครับถ้านี่คือ เหตุการณ์ตัวอย่างที่ดีเลยที่ ทำให้เห็นถึง ความร่วมมือกัน รวมไปถึงพี่น้องประชาชนด้วย มันเริ่มมาจากมีการสังเกตเห็นความผิดปกติ นะครับ อย่างที่ท่านรองผู้การ ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ได้ ชี้แจง ก็คือชาวบ้านเห็นรถเห็นมีความผิดปกติ ก็แจ้งกำนัน กำนันเข้ามาตรวจดูนะครับ เมื่อเห็นว่า น่าจะมีสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย นะครับ อยู่ภายในตัวรถก็แจ้งมายัง ฝ่าย ในอำเภอและ ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธร อำเภอร้องกวางทั้งทั้งหมดก็ร่วมกันเข้าไป เพราะว่าตรงนี้ก็ต้องถือว่าต้องเข้าไปด้วยความระมัดระวังนะทุกคนมีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ต้องถือว่าเป็นการปฏิบัติงานที่กล้าหาญมากนะครับ ที่เข้าไปเพราะว่ามูลค่า ของกลางที่สูงถึงสามร้อยกว่าล้านบาทนี่ ผมคิดว่า ถ้าเขาไม่เห็นความเข้มแข็งของฝ่าย รักษากฎหมายนะครับ ของฝ่ายผู้ที่ ดูแล ทุกสุขของพี่น้องประชาชนเนี่ย เขาเขาคงต้องมีการต่อสู้เขาต้องคงต้องมีความพยายามที่จะนะครับ พยายามที่จะ เอาเอา ของกลางเหล่านี้คืนไปให้ได้ อาจจะต้องถึงขั้นมีการใช้ การใช้อาวุธใช้การปะทะกันนะครับ ซึ่งก็คงจะต้อง จบไปด้วยความสูญเสียของของทั้งสองฝ่าย ซึ่งถ้าเป็นเกิดความสูญเสียนั้นมันเกิดขึ้นจากฝ่ายผู้รักษากฎหมายก็จะเป็นสิ่งที่น่าเศร้าโศกเสียใจเป็นที่สุดแต่โชคดีสิ่งเหล่านั้นไม่เกิด มันไม่เกิดเพราะอะไร เพราะว่าเขาเห็นความเขาเห็นความเข้ม เข้มแข็งของของ ฝ่ายผู้รักษากฎหมายนะครับทำให้เขาตัดสินใจทิ้งของกลาง แล้วก็ หลบหนีไป อย่างไรก็ตาม นะครับ ก็ได้รับรายงานมาว่า ทางเจ้าพนักงานนะครับได้ ทราบเบาะแสนะครับ ทราบตัวตนของผู้ กระทำผิดกฎหมาย ในครั้งนี้แล้ว แล้วก็กำลัง ไล่ ติดตามจับกุมนะครับ ให้ เร็วที่สุดนะครับ ผมในฐานะที่เป็น ตัวแทนของรัฐบาลด้วยเป็นผู้ที่รับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านเศรษฐาทวีสินเนี่ย ที่มีความชัดเจนในเรื่องของการ ประกาศ ปราบปรามนะครับ ป้องกันแล้วก็ทำลายวงจรของผู้ค้ายาเสพติดนะครับ ให้ เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย นะครับก็ต้องขอขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่นะครับ ฝ่ายปกครองนะครับ นายอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน โดยเฉพาะยิ่งชาวบ้านที่ เป็นผู้แจ้งเบาะแส ท่านเหล่านี้มีส่วนร่วมในการ ทำความสงบสุขให้ให้เกิดขึ้นกับบ้านเมือง ถ้าท่านไม่แจ้งท่าน พยายามติดต่อกับ ผู้ทำผิดกฎหมายในความเสียหายเหลือขนานับมันจะเกิดขึ้นท่าน ทราบดีกันอยู่แล้วคนในพื้นที่แถวนี้โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่เป็นฝ่ายปกครองทราบดีอยู่แล้วว่ามูลค่าของ ยา เสพติดเหล่านี้มันมันสูงขนาดไหนนะครับท่าน ไม่สนใจในเรื่องของประโยชน์ส่วนตัว นะครับ ท่าน คำนึงถึงถึง ประโยชน์ของชาติบ้านเมืองและประชาชนอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ที่ต้องสรรเสริญและก็เป็นสิ่งที่ที่ผม มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางมาเพื่อแสดงความขอบคุณแสดงความชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจในการทำงานกับทุกคนก็ขอให้ขอให้ความมั่นใจว่าการบูรณาการเช่นนี้ก็จะมี ต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นการทำงานที่ร่วมกันไม่มีใครแย่ง ชิงดีชิงเด่นกันไม่มีใครแย่ง กัน เอาผลงานเป็นของตัวเองเป็นเป็นการร่วมมือกันที่ดีเพราะว่า ทุกฝ่ายล้วนแล้วแต่ มี ถ้าล้วนแล้วแต่มีมีความสามารถในการ ปกป้องดูแลซึ่งกันและกันนะครับถ้าเราแยกกันไปทำนะครับก็อาจจะเกิดอันตรายอาจจะทำให้ประสิทธิภาพงานของงานเนี่ยมันมัน ไม่ถึงขั้นสูงสุดได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับ ก็ เดี๋ยวจากนี้ไปก็คงลำเลียงของกลางตามขั้นตอนกระบวนการก็เรา ไป นะครับส่งเข้าไปยัง กองบัญชาการตำรวจ ปราบปรามยาเสพติดนะครับเป็นขั้นตอนที่เข้าไปก่อนที่จะไปถูกทำลาย ในในโอกาสต่อไปนะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการทำลาย ยาเสพติดเหล่านี้เป็นประจำนะครับ อยู่แล้ว คราวที่แล้วก็ทำลายไปที่ท่านนายกไปเผาทิ้งที่ นิคมอุตสาหกรรมบางปูนั้นก็มูลค่า เกือบ สองหมื่น ล้านบาท สมัยผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก่อนที่จะพ้นตำแหน่งนะครับก็ได้ไปเผาที่บางปูนี่ที่ที่เดียวกัน มูลค่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาทเพราะฉะนั้นในแต่ละปีเนี่ยเรา ต้องถือว่า เราให้ความจริงจังรัฐบาลให้ความจริงจังนะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองให้ความตอบสนอง ต่อการป้องกันปราบปรามยาเสพติดอย่างเต็มที่นะครับในแต่ละปีเราเราทำลายยาเสพติดไปเป็นมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทนะครับ แต่เท่าไหร่มันก็ยังไม่หมดเพราะว่ามันไม่ได้ทำในประเทศไทยมันถูกลำเลียงเข้ามาประเทศไทยมี พื้นที่ตะเข็บชายแดน นะครับเยอะแยะมากของพวกนี้ก็ทราบมาว่าลำเลียงเข้ามานะครับผ่านช่องทางธรรมชาติทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีการลักลอบนำเข้ามาเป็นทอดๆอย่างไรก็ตามก็ไม่ ไม่พ้นความสามารถของของเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองของเรานะครับที่รถไปจอดที่ป่าช้าเนี่ย ที่สุสานที่ ตอนกลางคืนเนี่ยก็ก็เพราะว่า พวกนี้เขาทำงานเนี่ยเป็นระบบมีรถกลุยทางมีรถปิดท้ายเขาจะรายงานเป็นช่วงๆว่าตรงไหนมีด่านพอมีด่านเขาจะ เปลี่ยนเส้นทาง แต่ด้วยด้วยความความ เข้มข้นของการวางกำลัง ตั้งด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับทำให้เขาเห็นว่า เขาผ่านด่านแรกมาแล้ว เนื่องจากการอ้อมก็มันมีเจอด่านอยู่ข้างหน้าอีกนะครับแล้วก็มันไม่มีช่องทางที่จะหลบเลี่ยงก็เลยตัดสินใจเอารถเข้ามาจอดทิ้งไว้ที่ สุสานที่ร้องกวางซึ่งเป็นสุสานค่อนข้างร้างปีหนึ่งมี มีพิธีเผาศพอยู่ไม่เกิน สองสาม ครั้งนะครับก็ข้างในก็ค่อนข้างจะเป็นที่มืดที่รกชัดนะครับ ก็ เอารถมาจอดทิ้งไว้ก็คงหวังว่าถ้าด่านเลิกแล้วอะไรแล้วก็คงจะกลับมาลำเลียงต่อไปแต่ว่า ด้วยความความ ความ สังเกตสังกาของของชาวบ้านก็เห็นว่าอยู่ดีๆมีรถแบบนี้มาจอดอยู่นะครับแล้วก็มีความผิดปกติหลายๆอย่างเอาหน้ากากอนามัย นะมาปิดป้ายทะเบียน นะครับทำอย่างกับรถเป็นโควิดได้อย่างเงี้ยนะครับก็ ทำให้เขาเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นถึงความผิดปกติเขาถึง แจ้ง ทุกอย่างไปตามขั้นตอนแจ้งกำนัน กำนันมาถึงก็มั่นใจว่าต้องมีของไม่ดีอยู่ในรถแน่นอนก็แจ้ง ฝ่าย เจ้าหน้าที่ นะครับเจ้าพนักงานก็ทำงานเป็นทีมนะครับก็คิดว่า รูปแบบเช่นนี้ถ้าเราร่วมใจกันทำ อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะลดจำนวน การ ลักลอบ ค้ายาเสพติดได้เป็นจำนวนมากในในทุกๆปีครับก็ ขอบคุณนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ยินดีที่จะตอบ
ท่านครับ มันเกิดปัญหาแบบนี้ต่อเนื่องได้ยังไงครับ
ก็ เขามาแบบไหนเราก็ดักแล้วก็ส่วนการที่จะให้เขาไม่หยุดการผลิตยาเสพติดอย่างที่เรียนว่าเขาไม่ได้ผลิตอยู่ในประเทศเรา นะครับเขาผลิตอยู่ใน นอกเขตประเทศไทยแล้วก็การ ลักลอบเข้ามาก็ลักลอบเข้ามา ตามเส้นทางธรรมชาติไอ้ตรงนั้นมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราแต่ว่าเมื่อเข้ามาใน เขตประเทศของเราแล้วเนี่ยเราก็มีการ จับกุมปราบปรามป้องกันอยู่ตลอดเวลานะครับ นั้นถ้าเราทำให้มันเกิดความลำบากมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะจะทำให้ ทำให้ ความ พยายามเนี่ยมันก็ต้องต้องต้อง ต้องมีความ คือพูดง่ายๆว่า จะคุ้มค่าไหมถ้า สำหรับผู้ค้าที่จะ ที่จะนำสิ่งเหล่านี้เข้ามาขายในประเทศไทย ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เรื่อยๆปีหนึ่งทำได้สักยี่สิบสามสิบรายเนี่ยเขาก็ขาดทุนกันเป็นหมดรายได้กันเป็นหมื่นๆล้านนะก็ลองดูถ้าอยากจะทำเช่นนั้นมันไม่คุ้มค่า เราก็ต้องไล่จับไปเรื่อยๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แรงอยู่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับ ผู้ที่เข้าข่ายค้ายาเสพติด นะครับเวลามี โอกาสสำคัญในการ ได้รับ พวกนี้อยู่นอกเหนือการที่จะได้รับความปราณีใดๆในการ
ครับพลเมืองดีนี่จะได้รับโทษและความปลอดภัยจากนายสำรักมากน้อยแค่ไหนครับ
อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญขอความกรุณาพี่น้องสื่อมวลชนก็อย่าไปพยายามถามหาว่า ว่าใครเป็นคนเกี่ยวข้องใครเป็นคนชี้เบาะแสเพราะอันนั้นเท่ากับเป็นการทำร้าย นะครับประชาชนผู้ที่หวังดีต่อบ้านเมืองผู้ที่ทุ่มเทเสียสละนะครับก็ต้องต้องขอขออนุญาตจริงๆนะครับว่าว่าว่าเรื่องนี้ก็ขอให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของ เจ้าพนักงานของบ้านเมืองตำรวจทหารฝ่ายปกครองนะครับที่จะ รับผิดชอบ ในการ ป้องกันปราบปรามนะครับการลักลอบ ค้ายาเสพติดนะครับ เป็นกำลังใจเพื่อสร้างขวัญกำลังใจส่วนการจัดสรรปันส่วนทั้งหลาย จะจะ ผมผมผมไม่เคยได้ยินว่าจะ มีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมานั่งแย่งเงินรางวัล
จากกรณีที่ มีผู้ป่วยทางจิตตามหมู่บ้านต่างๆซึ่งเป็นปัญหาซ้ำซากมาตลอด
ติดยาเสพติดนะครับทั้งดูแลทั้งทางด้านกายภาพและดูแลทางด้านสุขภาพจิตด้วยนะครับเอ่อเป็นนโยบายสำคัญนะครับผมก็ได้รับรายงานจากทางท่าน รับแจ้งจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านปัจจุบันนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วว่าท่านก็ให้ความสำคัญแล้วตรงไหนที่จะต้อง เอ่อ ขอความร่วมมือกันระหว่างผมก็ได้บอกกราบเรียนท่านไปว่าถ้าตรงไหนที่ฝ่ายมหาดไทยทำได้ร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขเราก็พร้อมที่จะ จะจับมือกันนะครับในส่วนของการ บำบัดในส่วนของการรักษาผู้ป่วยด้วยกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันก็มีหน่วยงานที่เราดูแลที่มัน มีภารกิจ เหมือนกันอยู่เช่นรพสตหลายแห่งก็ มาอยู่ขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามคนที่จะต้องดูแลนักสุขภาพจิตต่างๆเราก็คงยังยังยังผลิตไม่ทันก็คงจะต้องมีการขอความร่วมมือไปยังกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางกรมสุขภาพจิตซึ่ง ผมมั่นใจว่าเขาได้รับรับ นโยบายในการดูแลผู้ป่วยยาเสพติดนี้แล้วอย่างชัดเจนนะครับ
เมื่อไปบำบัดแล้วกลับมา
จริงๆเพราะว่าผมผมเป็นเพื่อน ร่วมรุ่นเรียนหนังสือด้วยกันกับท่านหลายคนก็โทรศัพท์ไปหาท่านด้วยความเป็นห่วงเป็นใยก็ถามว่ามีอะไรที่จะ สนับสนุนช่วยเหลือกันได้ก็ก็ก็ได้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 รับทราบมาว่าท่านท่านทำงานอย่างหนักมากทั้งเจ้าหน้าที่ของ ของเราที่สถานทูต อิสราเอล นะครับที่สถานทูตไทยประจำประจำกรุงเทลอาวีฟเนี่ยก็ ก็ อยู่ในอยู่ใน สภาวะที่ ที่ เราต้องให้กำลังใจเยอะๆแล้วก็ต้อง หวังว่าทุกท่านจะจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากการ ทำคุณงามความดีของท่าน
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
รวยเลยนะเนี่ย
ให้ผมไปก็ไม่รู้ไปเททิ้งน้ำเลย
ภัตตาหาร ในวันเหล่านี้
ไปที่กองบัญชาการตำรวจ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปราบปรามยาเสพติด มีขั้นตอนในการ
อยากได้ภาพสูง
นำส่งฮะ
ได้ภาพสูง ท่านพอขยับนิดนึง
อ่าอย่างนี้นะอ่าอย่างนี้อ่าอย่างนี้
นิดนึง
อย่างสูง ที่ได้กรุณาเป็นตัวแทนในการ ถวายสังฆทานและ ภัตตาหาร อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสัง